สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บาสักคักอารอน Channel นะครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางนะครับผมเราจะไปกันที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับ หลังจากที่งวดที่ผ่านมานะครับผมแม่นอมนะครับผมหรือว่ายายนอมนะครับผม ปังมากเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมเป็นการสื่อขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน นะครับผมในวันนี้เราจะไปให้แม่นอมทำพิธีขอต่องวด นะครับผม 16 พฤษภาคม 2568 นะครับผม ใครเห็นคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสถานที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานถือว่า ช่วงนี้นี่ปังมากเลยนะครับผมเห็นเขาบอกว่ามีคนมีโชคมีลาภเยอะนะครับผมงวดเมื่อกี้ นะครับผม ก็เดี๋ยว
คนเต็ม
แม่
คนเต็มคนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้
ผู้คนมากราบไหว้กัน
เพราะว่างวดที่แล้วถือว่าปังมาก
ถือว่าทุกวัน แม่นครับผมงวดที่แล้วนี่เขาคักแห้งมาสันนะครับผม
ล้นศาลว่าซั่น
แม่นครับผม เดี๋ยวงวดนี้
คนแน่นเลย
ครับผมงวดนี้ขอให้เข้าอีกปังๆนะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะครับผมใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะให้แม่นอมนะครับผมแม่นอมจะทำพิธี สื่อกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้นะครับผมว่าเราจะขอโชคลาภกัน นะครับผมสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับผมถึงแล้วครับผมอยู่ขวามือนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นตามกล้องเลยนะครับผม นี่นะครับผม
ไปเลี้ยวรถเนาะ
แม่ต้องไปยูเทิร์นกลับมานะครับผม
กลับรถ
ก็อยู่ที่ถนนศรีสะเกษ อุบลนะครับผม ขาออกนะครับผมขาออกศาลก็จะอยู่ขวามือนะครับผมส่วนขาเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับผมก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับผมใครที่ อยากจะมีโอกาสมากราบ ไหว้ ขอพรขอโชคขอลาภนะครับขอหน้าที่การงานนะครับกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมก็เดินทางมาได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือว่า FC ท่านไหนอยากจะถวายชุดสวยๆนะครับผมชุดไทยนะครับหรือว่า อยากจะถวาย อะไรต่างๆนะครับผมไม่สามารถมาเองได้ นะครับก็สามารถติดต่อหาผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นธุระให้ FC นะครับผมเดินทางมาที่ศาลให้นะครับผมก็ ยินดีนะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ082นะครับ207 8757นะครับ0822078757 เบอร์นี้เป็นสามารถติดต่อกันทางไลน์ได้ นะครับเป็น ID ไลน์นะครับผมสามารถแอดไลน์เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับผม คือมื้อนี้เลือกมาตอนกลางคืนเลยเพราะว่าตอนกลางวันนี่คนเยอะนะครับผมเราไม่สามารถจะมีสมาธิในการสื่อสารนะครับผมขอตัวเลขเด็ดๆนะครับผมกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้นะครับก็เลยถือโอกาสมาตอนกลางคืนนะครับผมแต่ก็ถือว่าประมาณนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูบรรยากาศด้วยกันนะครับผมโอ้
ค่ะ โอ้ยฟ้ามากับสายฟ้าเลยตัวนี้
ฝน มากับสายฝนเลยนะครับผมวันนี้
สายฟ้าสายฝนเลยแบบเป็นตาย้านแรง
แม่น นะครับฮะ
นะจั่งใดก็ให้แล้วก่อนเนาะ
ให้แล้วก่อนเด้อค่อยตกเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานเด้อนะครับผมแม่นอมกลับไปยังไม่กลับนะครับผมโอเคเลยนะครับโอ้นี่แม่นอมนั่งอยู่นี่นะครับผมโอเคตามนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจอดรถนะครับเดี๋ยวผมจอดรถแล้ว
ค่อยตก <chuckles>
แล้วก็ไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับไปนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ถึงแล้วนะครับผมศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมเจอแม่นอมนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
06 กับ 388 จ้ะสวัสดีจ้า
ยังไงบ้างครับงวดที่แล้ว
กะปังค่ะสิไปเล่นผีหมออยู่บ้านเพิ่นก็ให้จ้ะ
อืม อืม
จ้ะก็ถูกเยอะอยู่นะ
ครับผม
06ก็จุดธูปได้70009 เนาะ6กับ 9ตัวเดียวกันเนาะ
อืม ครับผม อืม
ก็ได้โชคลาภก้อนใหญ่อยู่
ครับ
ก็งวดนี้ก็คือสิให้แม่ฮันนี่เพิ่นก็ว่างวดนี้ก็เพิ่นจะให้โชคลาภคนอยู่เพราะว่าทุกคนก็ลูกก็เปิดเทอมเนาะ
อืม ครับผม
แล้วก็ลงให้ลงนากันนำเพิ่นว่าเพิ่นให้โชคลาภก้อนใหญ่ๆทุกคนอยู่นะ
อืม
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อน้องนาเดียมาค่ะ
ครับผม
ก็ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเฮาก็มีของไหว้ปกติเนาะน้ำแดงน้ำเปล่ามาลัย
แม่นครับผม ครับผม
น้ำมันเติมตะเกียงมีแต่ความมั่งคั่ง
เดี๋ยววันนี้แม่จะทำพิธีสื่อ
จ้ะ
กับเนาะ
จ้ะได้ค่ะ
กับแม่เพื่อขอโชคลาภเด็ดๆนะครับผมแนวทางวันนี้
จ้าได้ค่ะ ค่ะ
ส่วนงวดที่แล้วนะครับผมที่ทางผมมาทำคลิปหรือว่ามาขอกับแม่อาจจะไม่เข้าเนาะก็ต้องขออภัย
จ้ะ
FC ด้วยนะครับผมแต่แม่นอมก็มีจริงๆมีขานอกเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะได้ค่ะ
ครับผมครับก็ขอบคุณ FC เด้อนะครับผมที่เข้าใจนะครับผมเพราะบางครั้ง
ค่ะได้ได้
ของเราเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมแต่วันนี้เรามาขอใหม่
จ้ะเข้าบ้างหลุดบ้างแต่มันก็อย่างว่าแหละเนาะโชคชะตา
ขอ ใช่ครับผม
จ้ะ
ขอบคุณที่คอมเมนต์ดีๆเด้อนะครับ
วันนี้มีน้ำเปล่าน้ำแดงมีธูปหนึ่งดอกวันนี้
ครับผม
สื่อสารจ้ะ
ครับ
โอเค
วันนี้เรามากับบรรยากาศฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับทุกคนครับเปิดโชคเปิดลาภเลยนะครับวันนี้
วันนี้ก็เตรียมไปให้เรียบร้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมมาเลยนะคะ
อืม เอาพี่ถือกล้องให้นะเดี๋ยวจะกลับแม่ก่อนสวัสดีแม่เด้อขอโชคขอลาภเด้อแม่เปิดโชคเปิดลาภ FC มีโชคลาภเด้อแม่เด้อผมเป็นตัวแทนของ FC ช่องบอสักคักโลดให้แม่ขอโชคเปิดลาภให้เพิ่นเด้อแม่เด้อให้มีโชคมีลาภไปถึงรางวัลใหญ่ๆมีชื่อเสียงดังๆเด้อแม่เด้อสาธุวันนี้มาพร้อมกับสายฝนเลยนะแม่นี่อีกสักครู่ฝนน่าจะตกแล้ว
จ้า ใช่
โอ้ฟ้าแลบเลยครับผม ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เหลือเชื่อหรือว่าปาฏิหาริย์ เรื่องการสื่อวิญญาณนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เนาะนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าคนเรามีเซนส์ไม่เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าแม่นอมเนี่ย แกมีเซนส์นะครับผมที่เพราะว่าแกเนี่ยเฝ้าอยู่ตรงนี้ ตั้งนานแล้วนะครับผมถือว่าเป็น ผู้ที่อยู่กับศาลแม่ฮันนี่มาตลอดนะครับผมแกอาจจะมีการสื่อสารได้ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับแต่ผมเองก็เชื่อนะครับผมว่าแกสามารถสื่อสารได้ นะครับ ก็ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับ ผมขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆที่ให้กำลังใจนะครับผมผิดถูกก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
วันนี้ก็มีน้ำมันต้นตะเกียง เมื่อนี้ก็เหมือนปาฏิหาริย์มีจริงเนาะ
ครับ
ปาฏิหาริย์มีจริง เมื่อนี้ก็ลำโพงตัวเก่ามันพังไป ลำโพงตัวเก่ามันพังไปก็สั่งมาจากพุ่นละ ของต่างแดนจาก
อืม
เมืองประเทศลาวเพิ่นส่งมาให้เนาะก็เพิ่งมาถึงสั่งไปได้10 กว่ามื้อก็พอดี มันเป็นพันกว่าบาทเนาะ ก็เลยว่าเอ้า ฮันนี่ศรีอีสานหรือสุพินเหมจิตเพิ่นอยากได้ลำโพงตัวใหม่เพราะเสียงมันเงียบเหงาบ่มีเสียงพิณและเสียงแคนมีแต่เสียงร้องปากเปล่ามีแต่เสียงนี่แหละคนยืนนี่แหละร้องเพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้าสักพักมีรถตู้คันนึงจอดตรงนี้แหละรถคันสีดำ
อืม
ลำโพงก็มาส่งพอดีลำโพงก็จอดอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละ
ครับ
จอดตรงไล่ๆกันสักพักเพิ่นเดินลงมาเพิ่นว่าอ้าวเอาชุดไทยแล้วก็ น้ำ9 ขวดอย่างละ9ชุดไทยเพิ่นว่าก็เลยบอกว่าโอ้ยดีใจเนาะแม่ฮันนี่ศรีอีสานมันคือสิรู้จักว่าเงินทองมันหายากเพิ่นก็อยากได้ลำโพงมาใส่ตรงนี้เพิ่นก็เลยจ่ายมา500
อืม ครับ
บาทก็ช่วยเหลือกันไปขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงความเชื่อของเราก็เชื่อในใจเสมอว่าสุพินเหมจิตเชื่อว่าเพิ่นจ่ายให้จ่ายค่าลำโพงให้วันนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอจงเปิดบารมีจงเปิดขอให้ฮันนี่ศรีอีสานชื่อจริงชื่อสุพินเหมจิต มาขอโชคลาภวันนี้ขอจงเปิดเด้อทุกคนก็ลำบากกันหลายเนาะขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานหรือสุพินเหมจิตกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงมื้อนี้มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้3 ตัวตรงๆนะเฮงๆนะคะ ขอในธูปตัวนี้ให้ได้3 ตัวแล้วก็รีบปิงปองด้วยขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอแม่ฮันนี่ศรีอีสานหรือสาครสอนรักดวงวิญญาณตรงนี้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย เพิ่นมาข้างหลัง มื้อนี้กะ <coughs> มาขอโชคลาภกับเพิ่นตรงนี้กระดอกไม้เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เนาะก็สวยงามดี
ครับ
ก็ใส่กับหน้าของรูปเพิ่นแม่ฮันนี่ศรีอีสาน สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานมื้อนี้ก็สงบเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดี
พี่ พี่
มือเสียงดังๆปังๆเฮงๆรวยๆขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งานขอโชคลาภให้ได้3ตัวตรงๆขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆ <coughs> ลาสายฝนลินห้ำย่อยตกห้ำย้อยดอกหมักม่วง ดอกจำปามันกำลังสีล่วงฤดูแรงกับผ่านไป ฤดูฝนลำไพรสีแทนที่เข้ามาถึง ข้านิ่งแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊ม ลาได้งานทำไก่บ้านนางสงสารแท้ละพี่ เกิดสงครามพอดีอ้าวเปอร์เซียมันเดือดร้อนไปขัดของ สู่ถิ่นไทยห่วงหลายเด้ คนงาม เอ่ยสาธุเด้อสุพินเหมิจิตถ้าดวงวิญญาณตรงนี้จงรับรู้ด้วยว่ามาขอโชคลาภเพิ่นก็มาพึ่งบุญบารมีตรงนี้ล่ะให้ฮันนี่ศรีอีสานให้ปู่ดำคุณยายปากแดงดวงวิญญาณตรงนี้จงเปิดทิศเปิดทางเพิ่นก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยนะคะเอาปักธูปลงไปก่อนเนาะ
ครับผม
ธูปตัวนี้ก็ปักลงมาแล้ว โอ้เลขก็คือมางามเลขมัน ซับ มาออกตัวเดิมตัวเก่าบ่นี่แหละเราไปขอปิงปองก่อนเนาะด้านหน้าจ้ะโอ้เลขมันงามงวดอีก
ครับผม เดี๋ยวเราก็มาลุ้นเลขธูปกันนะท่านผู้ชมนะครับ
จ้ะ วันนี้เราก็มาขอโชคลาภตรงนี้ ลืมเทน้ำให้มันกินอ้าวสาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางมากินน้ำเด้อสุพินเหมจิตขอโชคลาภโชคลาภเปิดทิศเปิดทางเปิดจะสิ่งดีๆ บัดนี้ มาขอโชคลาภตรงนี้กับราชินีลูกทุ่งหมอลำมื้อนี้ก็ขอเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภ อยากให้เพื่อนได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเด้อทุกคนก็ขอความหวังตรงนี้เนาะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยพินเอ้ยมื้อนี้คนก็ลำบากหลายลูกเพิ่นก็เปิดเทอมทุกคนก็ลงไร่ลงนาเพิ่นก็อยากได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆเนาะไปเติมต่อเติมชีวิตของคนแต่ละคนขอให้เพิ่นมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอ2ตัวล่างก่อนเนาะขอเลข2ตัวก่อนนะคะ ชีวิตคนเฮาทุกคนก็มีความหวังทุกคนหวังอยากได้เงินหวังอยากได้ทองหวังอยากได้รถหวังอยากได้เรือแต่ชีวิตของคนเราความหวังมันก็มีทุกคนขอให้ความหวังตรงนี้ขอให้เป็นจริงขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยบารมีจงเปิดฟ้าจงเปิดเจ้าที่เจ้าทางห้าหูสี่ตาจงเปิดขอให้ปังๆนะคะ มาแล้วเลข2
เลข2นะครับผมตัวเลข2ฟ้าแลบด้วยนะท่านผู้ชม
เอาสาธุสาธุจะให้สองยังก็ให้เด้อ2221 2ยังก็ให้ไปขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย ให้ตัวใดก็ให้เข้าซื้อตัวใดก็ให้ได้ ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆ2นะคะ พ่อแม่ฮันนี่เกิดวันที่22ตุลาคมเกิดเสียชีวิตอายุ21ปีหลักกิโลก็226สิซองยังกะซองเด้อบัดนี้2221 2ยัง2 2ยัง2 2ยังก็ให้ขึ้นมาตรงนี้นะจ๊ะขอให้ปังๆนะคะ2มาแล้วเนาะ
2
2มาแล้ว
โอ้โหคนลุกเลยนะท่านผู้ชม
อ้าวทีนี้จะสองอย่างเนาะ
ปาฏิหาริย์นะครับผม
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเฮงๆ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าดีใจหลายๆที่ได้ลำโพงมาเปิดตรงนี้เสียงกระดังดีดีเพิ่นว่าเต็งที่ตู้น้อยๆก็เสียงดังดีเพิ่นก็บอกว่าดีใจแฮงๆเพิ่นก็จนว่าจนจ่ายเงินมาให้ลงรถปุ๊บเพิ่นก็จ่ายเงินให้คนที่มาส่งให้เลยมื้อนี้ขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย โชคชะตาวาสนาคนเรา มีบุญวาสนาเท่าๆกันหมดทุกคนถ้ามาขอกับแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแต่เพื่อนบอกว่าไม่เคยลืมไม่เคยลืมเลือนหายจากตรงนี้แม่ฮันนี่ศรีสารเพื่อนบอกว่าทุกคนที่มาขอตรงนี้ไม่ทำให้คนทุกคนเดือดร้อนแม่ฮันนี่เพิ่นว่าให้อะไรก็ได้ไม่ได้อยากได้ของใหญ่ๆโตๆไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นไม่อยากให้คนสิ้นเปลืองขอให้ได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขอะไรก็ช่างอยู่ในบ้านหลังนี้ขอได้แต่สิ่งดีๆกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร พินเอ้ยมื้อนี้มาขอโชคลาภมื้อนี้ให้ตัวใดเนาะกระซิบในหูหรือออกในเลข3ตัวตรงๆในเลขปิงปองเด้อพินเด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเพิ่นใส่ตัวใดเดี๋ยวเพิ่นก็บอกมาเนาะ หยิบปิงปองก่อน
อืม ไงเนาะ
ไม่อยากจับแต่ก็ยังให้จับเนาะตอนแรกว่าจะไม่จับก็อยากให้จับไม่อยากจับก็อยากให้จับบ่อยากจับที่สุดก็คืออยากบอกว่าให้ตัวเดิม
อืม เอา เอา เกิดอะไรขึ้น ให้สองอุ้ยขนลุกเลย
ไม่อยากจับนะที่จริง
สองสองคือเลข
เพื่อนไม่ให้จับนะ
อ๋อ
ที่จริงเพื่อนไม่ให้จับ ก็ไม่อยากฝืนโชคชะตาเดี๋ยวจะว่าเอาทำไมไม่จับเพื่อนไม่อยากให้จับตั้งแต่งวดที่แล้วเพื่อนก็บอกว่าให้ตัวนี้แล้วแต่มันจะ
ขนลุกเลย
เพื่อนบอกว่าทุกคนเนาะ แม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับเจ้าที่ตรงนี้เพื่อนบอกว่าบ่ได้อยากได้หยังใครอยากได้ก้อนใหญ่ๆโตๆเพื่อนก็ไม่อยากได้หยังเพื่อนอยากให้คนเอาเงินไปทำบุญและทำทานเพื่อนไม่อยากได้หยังเพราะเพื่อนพร้อมหมดทุกอย่างมีหมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าเพื่อนบอกว่าไม่อยากได้อะไรแม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงกับ นี่ตรงนี้เพื่อนไม่อยากได้แค่อยากได้ว่าให้คนอยากให้คนเอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยากให้คนเอาเงินไปทำบุญทำทานนี่ไปส่งให้ดวงวิญญาณเพื่อนจะได้มีนี่แหละเพื่อนจะอยู่สมมติว่าเพื่อนอยู่ชั้นนี้เพื่อนอยากขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อนอยากขึ้นไปชั้นหนึ่งแม่ฮันนี่เพื่อนบอกว่ากับปู่ดำกับคุณยายปากแดงเพื่อนว่าเพื่อนไม่อยากขออะไรอยากขอชุดสีขาวๆไปใส่
อ่า อ๋อ
เพื่อนจะไปนี่ขึ้นไปนู่นเพื่อนอยากได้ชุดสีขาวๆไม่อยากได้อะไร
อืม
ทั้งหมดทั้งสิ้นทุกคนเขาพูดไปเองข่อยบ่อยากได้หยังเด้อข่อยบ่อยากได้หยังเงินหลังใหม่ๆโตๆข่อยบ่อยากได้ข่อยอยากได้ตรงนี้ข่อยบ่อยากได้หยังบ่อยากได้หยังทั้งสิ้นบ่อยากได้หยังไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นนะทุกคนถ้าได้ก็เอาไปทำบุญและทำทาน
อืม เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ไปให้คนที่เขาบ่มีกินบ่มีอยากนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่ต้องการตรงนี้นะ บ่อยากได้หยังข่อยบ่อยากได้หยังข่อยนะบ่อยากได้หยัง
อืม
อ้าวเนี่ย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนน่ะอย่าลืมตรงนี้เด้อเจ้าอย่าลืมตรงนี้เกิดตรงนี้ก็อย่าลืมตรงนี้ เกิดตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนเกิดตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
ได้แต่สิ่งดีเกิดในบ้านหลังนี้ใช่ไหม
ครับผม
เกิดในตรงนี้เนี่ยอย่าลืมอย่าลืมตรงนี้นะอย่าลืมอีหลีข่อยบอกว่าซุมเจ้าอย่าลืมอย่าลืมตรงนี้อย่าลืมอีหลีข่อยบอกเลยว่าข่อยบ่อยากจับ
เอาเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
บ่อยากจับอีหลีบ่อยากจับอีหลีบ่อยากฝืนโชคชะตาแต่คือว่าเดี๋ยวเป็นอย่างคือบ่จับขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินให้ได้เงินของานให้ได้งาน ไปเล่นสกลนครปีนี้ ไม่ประทับใจ
อืม
เสียงพิณเสียงแคนไม่ดัง ทำงี้งึงงึงงึงที่จริงมันจะงึงงึงนึงดึงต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 ึงไม่ประทับใจ
อืม
ปีหน้าเอาไหมไม่ประทับใจ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
นะ ปีหน้าเอาใหม่เพราะว่าแม่ฮันนี่สีสารเพื่อไปเล่นทุกปีมันจะมีเสียงฆ้องและเสียงกลองดังเหมือนกับคุณที่มาเล่นใช่ไหมคุณมาเล่นด้วยใจคุณจะเสียงดังอันนี้เสียงต่อยกับเจ้าปี ทุกปีมันจะดังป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 ัง
ฮะ เอ้า
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ผู้ชมเกิดอะไรขึ้นครับผม ตอนนี้ผมยังงงเลยนะครับผมคืออะไร
ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขแม่อันนี้เพิ่นบอกว่าสุพินเหมจิตเพิ่นบอกว่า
เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนอย่าลืมที่ทำให้ทุกวันนี้ บ่อยากเว้าอย่างหลายนะ
อืม
ไม่อยากพูดอะไรมากมายทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนห้าหูสี่ตาเขาได้ยินหมดทุกคนเดินมาตรงนี้เขารู้หมดว่าคุณจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เห็นแล้วทุกวันนี้นะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆพอเห็นเจ้าเห็นแล้วนะไม่อย่างกระสังเห็นให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนไม่เชื่อว่าช่างมันไม่เป็นไร
อืม ขนลุกเลยอ้าว แล้วนี่
นี่ไง
เออ22อ้าวเลข22นี่เป็นเลข
เรียกวันเกิด
วันเกิด
อ๋อ
แม่ฮันนี่สีสาร เลขวันเกิดของฮันนี่สีสารเนาะตั้งแต่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ตัวนี้นะ
ครับ
22
อืม
เชื่อไหมเราหยิบลงไป
ครับ
คนๆแล้วก็หยิบแต่ที่จริงเพิ่นไม่อยากหยิบเพิ่นก็บอกว่าอยากให้22ตัวเดียวนะขอกระซิบค่อยๆเพื่ออยากให้เลขตัวนี้22ถ้าซื้อ21หลุดก็ซื้อ22ก็ได้ถ้าซื้อ21หลุดซื้อ22ก็ได้นะ
อืม อืม
ปังๆเอาแค่นี้ได้ไหม
เอาแค่นี้ครับผม
ค่ะแค่นี้
ครับกับเลขธูปแต่3ตัวบนเนาะ
แค่นี้นะ โอเค แค่นี้ มันคนในนี้เรามองไม่เห็นหรอกเพราะเราไม่ได้จับ
อืมใช่ครับผม
เรามองไม่เห็นนะใช่
อืม
แต่แม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่า เอื้อยค่อยอยากให้เจ้าตัวนี้ได้ เจ้าไม่ต้องจับอีกได้บ่เอื้อย
อืม กระซิบเลยใช่ไหมครับ
ใช่กระซิบข้างหูเอื้อยเจ้าไม่ต้องจับได้บ่โอ้ยอย่าว่าจังซั่นจับเสอะจับเพื่อพินจับเพื่อว่างี้เดี๋ยวเขาจะมาโทษล่างเหมือนเดิมก็เลยบอกว่าจับเพื่อพินว่าเอาถ้าใส่สองก็ต้องเป็นสองแล้วพินจับลงไปในโอ่งเนาะสุฟินเหมจิตเมื่อนี้เพิ่นดีใจหลายหลายเพิ่นได้ลำโพงมาลำโพงตู้น้อยๆแต่มันเสียงดังมากเลยมื้อนี้ก็เอาไปชาร์จแบตแล้วเพราะว่าลำโพงตัวเก่าเสียงมันบ่มีเนาะเพราะมันแบตเตอรี่มันเสื่อมนะมันโดนน้ำฝนมื้อนี้ก็เลยสั่งมาเพิ่นก็ดีใจนะเพิ่นว่าบ่เป็นหยังก็ซอยเอื้อยไปแล้วเพิ่นก็ซอยดีมา500
อ๋อ อา อืม อื ม ครับ อืม
บาทแต่รถตู้จอดนั้นก็เพิ่นก็เอาเงินมาให้ตรงนี้นะปาฏิหาริย์มีจริงจริงๆนะจ้ะนั่นแหละ
อืม นะสาธุสาธุ
ความยากไร้ไม่ต้องกลัวเพิ่นช่วยเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันเนาะ
จ้ะ ไปดูเลขธูป
ครับผมว่าเลขธูปตัวไหนนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้ท่านผู้ชม เมื่อกี้เหมือนเกิดอะไรขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมผมก็ยังงงอยู่กับเหตุการณ์
ได้เดี๋ยวล่าง
อ้าว
โอ้เสียดายเนาะ <laughs> เอาขี้กัน
เสียดายได้หมดออกอันนึง
เลขธูปได้เป็น
06
06อะไรครับแม่
กับ9บ่ หมดเลข9แล้วนะหัวน่ะ
9เหรอ
9
069
069 แต่ว่า9บ่ค่อยชัดแต่ว่าเป็น 9นั่นแหละ
069 9 ไม่ค่อยชัด จ้ะแต่มัน 9เนาะ
อะไรแม่จับนิ่งๆดูเดี๋ยวผมจะซูมกล้องดู
จับนิ่งๆซูมกล้องเข้ามานะใครเห็นตัวไหนบอกได้นะคะ
06แล้วก็09ก็ได้
0609
อ๋อ0609 0609เนาะเพื่อให้ 0609แต่ละครั้งมันก็บ่แน่เนาะคนเฮาเลขมันออกซ้ำได้เนาะหมุน
9
ครับผม
ไปแล้วหมุนมาขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆจ้ะใช่
อาจจะออกบนก็ได้เนาะ
มื้อนี้กะแม่ฮันนี่ศรีสารมันก็บอกว่าทุกคนก็มีแต่สิ่งดีๆเด้อมาให้ตรงนี้เขาได้แต่สิ่งดีเพิ่นบอกแล้วว่าค่อยบ่ได้อยากได้หยังนะทุกคนที่ได้ไปบ่อยากได้หยังอยากเอาเงินไปให้ทำบุญและทำทานส่งไปให้ดวงวิญญาณของเพิ่นนี่แหละเพิ่นจะได้สิ่งดีแต่แม่ฮันนี่เพิ่นบอกว่าสุพินเห็นเพิ่นบอกว่าขอชุดสีขาวเพิ่นจะใส่ไปนั่นแหละเพิ่นจะใส่ไปแบบจังได๋ล่ะไป
ขอให้เข้าด้วยแม่เด้อเดี๋ยวเอาชุดสีขาวมา
ใช่ จะชุดสีขาวสีขาวนะเพิ่นจะไปแบบอย่างนะไปสร้างบุญของเพิ่นเนาะเพิ่นจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งตอนนี้ยังดูสมมุติคือเหมือนบันไดน่ะตอนนี้3ขั้น4ขั้น5ขั้นเพิ่นจะขึ้นไปขั้นที่9ที่10ที่11ที่ 12เนาะถึงโน่นล่ะเพิ่นกะมาส่งให้ทุกคนเนาะแต่บางครั้งเพิ่นก็บอกว่ามากับบ่ได้นานมาแป๊บนึงคือแป๊บนึงเวลาของมนุษย์กับของเพิ่นไม่เหมือนกันเพิ่นจะมาแป๊บนึงเสี้ยวนึงเพิ่นก็มาให้เราดีใจ
ครับผม อืม ครับ ครับผม อืม ครับผม อืม
ขอทุกคนได้แต่สิ่งดีพอปีหน้าบอกเพิ่นแล้วว่าขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ไปกับปู่ดำกับคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสาร
ครับผม
ถึงสิบทประทับใจถึงจะเป็นจังใดก็ให้ใจ ยาวๆไว้ใจนี่อยู่ที่ใจ
อืม
ให้สะอดสะเงื่อนกินขาตังคิงให้อดสะเงื่อนกินดิ่งตังกระต่ายเพิ่นบอกว่าให้ใจเย็นๆจังใดก็ใจเย็นๆเฮ็ดจังไดค่ะคนเฮาก็อยาก บางเรื่องก็ถูกใจบางเทื่อก็บ่ถูกใจเนาะปีหน้าไปเอาใหม่จ้างด้วยตัวเองเลยบัดนี้หมอแค้นหมอปีหมอแค้นหมอกองเอาด้วยตัวเองเลยบัดนี้บ่ต้องไปอาศัยไผจ้างมาให้เต็มที่ นะขอทุกคนได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย บัดนี้ก็ ขอทุกคนเพลงที่สุดใหม่เป็นลูกศิษย์เพิ่นนี่เพิ่นร้องเพิ่นสิดังขนาดได้เพิ่นก็ฟังในหูเพราะว่า
อืม พฤษภาคมนะครับผมเมื่อกี้แม่นอมทำพิธีบอกกล่าวหรือว่าสื่อกับแม่ฮันนี่ศรีสารให้เรานะครับปรากฏว่าจับได้ตัวนี้เลยครับผมปิงปอง นะครับผมแล้วก็เลขธูป ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับผม อ่ะยังไงก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ดีๆทุกกำลังแรงใจให้กับแม่นอมแล้วก็ช่องบ่าวศักดิ์คาโรจน์นะครับผมขอบารมีแม่นี่ศรีสารให้โชคให้ลาภรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับผม16นี้ขอให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ